สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงตอนต่อไปของ เอ่อ ต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องการพูด ที่แบบได้เล่าให้ฟังไป และต่อไปนี้อาจจะได้พบเจอกันในรูปแบบเสียงมากขึ้นด้วยอะไรด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาขยายความใดๆต่อเนาะ เพราะว่าคือต้องบอกท่านผู้ฟังก่อนว่า เอ่อ ห้องที่นาเมนอยู่ที่เคยเล่าให้ฟังไปบ้างแล้วนะ อุณหภูมิเฉลี่ยมันประมาณ สี่สิบสอง องศา แล้วส่วนใหญ่จะอัดคลิปตอนกลางวัน ก็เลยจะแบบประมาณนั้นก็จะไม่ค่อยสะดวก หรือว่าบางทีเครื่องก็จะร้อนมากอะไรแบบเนี้ยนะคะ เดี๋ยวไว้จะแชร์ไปเรื่อยๆประสบการณ์ แล้วก็จะได้แบบ เออ เข้าใจแล้วก็เชื่อว่ามีหลายท่านก็เจออะไรแบบนี้นะ ทั่วโลกเลย โดยเฉพาะตั้งแต่มีโควิด หรือว่ามีสถานการณ์อะไรสักอย่างที่แปลกไปแล้วได้สถานการณ์พิสูจน์คนทำให้คุณได้รู้จักนามากขึ้นนะ รู้จักนาร์กมากขึ้น โอเคค่ะ ที่จะพูดถึงต่อก็คือว่าจำได้ไหมที่พูดถึงประเด็นที่ว่าแบบ เอ่อ ตอนท้ายๆช่วงหลังๆอ่ะ ใน ใน ในตอนที่แล้วที่พูดถึงว่า narcissist เนี่ย พูดใช่ไหม เอ่อ พูดว่า เนี่ย ฉันได้กลิ่นแบบเหม็นมากเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย หน้าห้องของนาเมนเนี่ย จะเป็นห้องกลาง ห้องโถงกลาง มันก็จะไม่มีอะไร เป็น เป็นห้องที่เชื่อมทุกห้องอีกที แล้วก็ถัดไปอีกนิดนึงก็คือไปอีกประตูนึงเนี่ย ก็จะเจอถังขยะเลย ถังขยะใหญ่ ก็จะเป็นถังขยะที่อยู่ อยู่ในครัวเลย ก็จะแบบ ก็จะเป็นขยะที่แบบ เออ อันนี้ก็เหมือนเล่าเรื่องผีเนาะ แต่เป็นผีที่ยังมีร่างอะเนาะ ก็คนที่เขาบอกคนกับผีใครน่ากลัวกัน คนที่ว่าในที่นี้ก็คงวงเล็บว่า narcissist หรือว่ามีการต่อต้านสังคมวิญญาณด้านในของคนเหล่านี้แหละเนาะ ทีนี้ใช่ไหมคะ มันจะมีขยะอยู่ตรงนั้น ซึ่งขยะอะจะมาเก็บแบบว่าจันทร์พุธศุกร์อะไรพวกเนี้ย มันก็จะทำให้แบบมีเป็นบางวันน่ะที่ ที่มาเก็บ เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบครึ่งหนึ่งหรือเกือบเต็ม เพราะว่าแบบมันไม่ได้ทิ้งทุกวันใช่ไหม แต่ว่าในส่วนของการกินอยู่เนี่ยก็คือตัวของ เอ่อ narcissist และ enabler ทั้งหมดทั้งดงเนี่ย จะมีการแยกอาหารออกไปกิน สั่งกินหรืออะไรก็แล้วแต่แบบครบทุกอย่าง ตั้งแต่น้ำทุกแบบ แล้วก็อาหารทุกแบบ ทุก ทุกอย่างที่ตัวเองต้องการ แล้วก็ผลไม้ขนมอะไรทุกเรื่องทุกมื้อจัด full option ตลอดเวลา แล้วก็ เอ่อ เข้าไปกินส่วนตัว อันนี้เป็นมาตลอดตั้งแต่ hoovering ก็คือก่อนช่วงโควิดประมาณ เออ เออ ประมาณไล่เลี่ยตรงนั้นเนาะ แล้วก็ส่วนตัวเหยื่อคือตัวแกะดำหรือคนที่ถูกเลือกเป็นเหยื่อก็ ก็คือจะให้กินแบบหนึ่งก็คือกินอาหารที่แพ้ที่คนนั้นๆแพ้ แพ้คือแบบเป็นลมพิษ เป็นโรคภูมิแพ้ หรือว่ามีอาการแพ้อาหารต่างๆ ที่มีส่วนผสมอันนั้นอย่างเงี้ย ข้อสองก็คือให้ไม่ให้กินอะไรเลย ให้เหลือแบบเหลือทิ้งไว้แค่มาม่าหรือโจ๊ก หรือว่าเป็นมาม่าที่แบบทิ้งไว้ซื้อมาแต่รสเดิมเหมือนแกล้งอะ แบบ เออ แกล้งว่า ว่าแบบว่าต้อง ต้องภาคบังคับว่า ว่าคุณคุณจะต้องกินมาม่าตลอดเวลา แล้วก็จะไม่มีอะไรให้ใส่เลย เพิ่งมามีเมื่อไม่นานนี้เราก็ไม่มีแล้ว พอ narcissist hovering ตอนพฤศจิกาอะไรพวกเนี้ย เพิ่งมีไม่นานนี้ก็คือถามถึงแบบ เออ ใส่ให้ใส่อะไรเพิ่มไหม ก็เลยมีมานิดนึงแป๊บนึง แล้วก็ไม่มีละ ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้มีมาตลอด สองสาม ปี คือมาม่าเปล่า แล้วก็ เป็นรสเดียวอะ เป็นปีๆ แล้วก็พอแบบถามว่า เออ เราไม่ซื้อ ไม่ซื้อรสใหม่ เราแต่ก็ในใจก็รู้อยู่แล้วแหละว่าต้องการ supply ต้องการทำแบบนี้ ก็ถาม ก็บอก เออ ไม่ก็กินอันเก่าให้หมดก่อนสิ แล้วก็ซื้อ ซื้อรสเดิมกลับมาอีก นึกออกไหม แล้วก็เวลากิน เคยทำคลิปเรื่องอาหาร แล้วไปดูในช่องหลักนะ ที่เคยแปะไว้ เกี่ยวกับคลิปที่พูดถึงเรื่องอาหารเลย ก็จะพูดว่าแบบ เฮ้ย กินมาม่าเยอะจังเลย กินมาม่าอีกแล้วเหรอ เยอะจังเลย วงเล็บก็วันละอันสองอันสามอันก็ตามนี้นะ เหมือนคนทั่วไปที่อยู่หอนึกออกไหม แต่นี่คือต้องกินอย่างนั้นตลอดเวลา แล้วก็ แล้วก็บอกว่า แล้วก็ทำเป็นเหมือนเป็นห่วง โอ้ กินมาม่าอีกแล้วเหรอ เมื่อเช้าเห็น เมื่อกลางวันเห็น อะไรเงี้ย มันไม่ดีต่อสุขภาพ เธอต้องกินอย่างอื่นบ้างนะ ทั้งที่ความจริงก็คือ อย่างที่อธิบายไปเรื่องเงินเรื่องสมบัติใดๆ ก็คือ manipulate ทุกอย่าง ไม่ให้ เพื่อให้เหลือแค่ทางนี้เท่านั้น ถ้ายังอยากจะมีชีวิตอยู่ อืม ตลกดีไหม โอเค แล้วทีนี้ก็เศษอาหารตรงนั้นน่ะ มันก็จะเป็นอาหารที่เกิดจากการทำอาหารกินเองของพวกกลุ่มนั้น ทีนี้ ในวันดังกล่าวที่ ที่ ที่เรียกมาว่า โอ๊ย เหม็นมากเลย นู่นนี่นั่น ห้องเนี่ย เวลาออกไปข้างนอกเนี่ย จะแง้มไว้นิดนึง เพราะว่าประตูมันเสีย ลูกบิดมันเสีย มันไม่สามารถจะปิดห้องได้ ก็คือต้องให้ยุงเข้าแต่แบบก็แค่แง้มไว้ แล้วมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ห้องแบบไม่มีอะไรเลย แล้วก็คืออย่างที่อธิบายไปว่าห้องเนี่ยมีขวด ขวดเปล่า ไอ้ขยะแห้งอะไรเงี้ย แค่นั้น สองสามขวด แล้วก็มี เอ่อ มาม่าที่กินเพิ่งกินเสร็จไปล่าสุดที่ไม่ได้ใส่อะไรเลย เป็นมาม่าเปล่าๆ เออ แล้วก็แบบ ก็ ก็มี มัน มันจะมีอะไรมาม่าที่กินหมดแล้วอะ เออ แล้วก็เตรียมเอาไปล้างอะ กินหมดเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วอะ ก่อนที่กลุ่มนี้ เกิดคนนี้จะมาพูดว่า เออ แบบกลิ่นเหม็นมากเลย กลิ่นอาหารแบบนู่นนี่นั่น แล้วส่วนขยะในครัว คือเหม็นจริงแต่ก็ไม่ได้มาก แต่ก็เป็นแบบของแบบพวกเศษอาหารที่เกิดจากการทำอาหารที่คนกลุ่มนี้เอาไปกินเอง นึกออกไหม ก็มานึกขึ้นได้ตอนที่อัดคลิปตอน ตอนก่อนหน้านี้จบอะแหละ ว่าแบบ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองที่แบบ เนาะ อาการ อาการที่จะต้องการหา supply ทั้งที่ก็รู้อยู่แล้วว่ากลิ่นตรงนี้บริเวณตรงนี้มันจะ มันจะมีอยู่ประจำ แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใคร อืม เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ไปทีละเรื่องนะ เรื่อง เรื่องความผิดปกติระหว่าง narcissist กับ การต้องอยู่กับ narcissist กับคนปกติมันมากมายจริงๆ เห็นเคย เคยมี เคยมีคนที่เคยรู้จักเป็น toxic อยู่พอตัว ก็เห็นจะชอบพูดทำนองว่า โอ๊ย ทุกคนก็ต้องเจอปัญหาแหละ อะไรประมาณเนี้ย อืม เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไขให้ทีละดอกเลยว่า มันไม่ใช่ แต่คนแบบนั้นน่ะ ไม่จำเป็นต้องอธิบายหรอกว่าความจริงมันเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าทุกคนแบบเจอมีปัญหาเหมือนกันหมดนะ มันไม่ใช่ เพราะว่า เออ เขาฝึกตนเองมาให้ไม่ได้พัฒนาตัวเองเลย เขาก็จะคิดอะไรแค่แบบ แค่ตามที่สื่อมันสอนมา ก็คือแค่นั้น ว่าแบบคำพูดอะไรที่มันแพทเทิร์นที่เขาพูดพูดกันจำๆกันมาก็พูดให้มันจบๆอะไรเงี้ย นะ ทีนี้ต่อมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของ เรื่องที่พูดไปว่า เอ่อ เรื่องการออกไปข้างนอกอะไรพวกนี้ใช่ไหม เรื่องการปีนข้างนอก เรื่องการ พูดคุย อ่า เรื่องการพูดคุย ว่าแบบพูดคุยอะไรใน สาม สี่ ห้า วันที่ผ่านมาประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพูดเรื่องเมื่อกี้ต่อ มันเป็นการเก็บตกของตอนก่อนที่เพิ่งนึกขึ้นมาได้เนาะ ทีเนี้ย เอ่อ เรื่องการกินเนี่ย ทีนี้เนี่ย เรื่องการกินเนี่ย อ่า มันจะมีช่วงที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้า วันเนี่ย narcissist ตั้งแต่ hovering ก็จะอยู่ แล้วก็อีก ห้า วันไม่อยู่ใช่ไหม คือช่วง ห้า วันเนี่ย ก็จะเป็น เอ้ย ช่วง ห้า วันที่ไม่อยู่เนี่ย ก็จะเป็นการแบบกินมาม่าบ้าง หรือว่าบางทีก็ เอ่อ enabler กินอะไรก็แล้วแต่ ก็อาจจะมีได้กินอะไรบ้าง นานๆทีใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องที่แบบ ประมาณนี้ แล้วพอการ hovering กลับมา เออ ไปๆกลับๆเนี่ย ครั้งล่าสุดก็คือเดือนพฤศจิกาปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ก็ได้บอกไปว่า ก็ได้คุยกับ enabler หรือ covert narcissist ไปว่า เอ่อ ยูไม่ต้องแบบว่า ให้ narcissist ตัวหลักอะ ให้ overt narcissist ตัวหลักอะ มีการมายุ่งเกี่ยวอะไรกับอาหารอีกแล้วนะ เพราะที่ผ่านมาการมากลับมาสักทีเนี่ย ทำแต่ซ้ำๆในสิ่งที่ตัวเองชอบกินแล้วทุกคนแพ้ ไม่ใช่ทุกคนแพ้ เอ่อ Naomin แพ้แต่คนอื่นในดงนั้นก็คือ ก็คือไม่ชอบกินอ่ะ และที่หนักๆเลยก็คือว่าถ้าอันไหนที่พอกินกลางๆอาหารกลางที่พอกินร่วมกันได้ ก็คือท้องเสียหนักมากๆ คือแบบกินแค่ครั้งเดียวท้องเสียเลยทันที แล้วก็เสีย สองสาม วันอย่างเงี้ย คืออยู่กันมาก่อนที่จะเกิดการ hovering เมื่อหลายปีก่อนเนี่ย ก็ไม่เคยมีการท้องเสียอะไรเลย ถ้าไม่ฟีลว่า เออแบบกินอะไรเผ็ดจัดๆเองหรืออะไรเงี้ยนึกออกไหม เออ แล้วก็ปวดท้องแบบรุนแรงผิดปกติมากแบบ แล้วก็ยาวนาน คือมันรู้เลยว่ามีการ มีการ มีการใส่อะไรลงไปในอาหารแน่นอนอะ มัน มัน มันเป็นทุกครั้ง มันคือทุกครั้งเลยที่อาหารที่พอจะกินได้เนี่ย แล้วก็แบบ แล้วก็ส่วนตัว enabler บางครั้งก็จะแบบพยายามที่จะแบบเลี่ยงการกิน เพราะว่าออกไปข้างนอกบ่อย ก็จะแบบพยายามแบบ ให้กินคนเดียว แล้วเวลาฟังเหยื่อพูดว่าแบบ หรือว่าเห็นอาการท้องเสียใดๆกับตา ก็จะพูดว่าแบบ เพราะเธอเคยกินมาม่าไง เพราะว่าแบบ คือบางวันเนี่ย ประมาณเจ็ดวันเนี่ย อาจจะมีสักหนึ่งหรือสองวันที่ทำอาหารกลางๆ แล้วก็ท้องเสีย เสียทีก็เสียหลายวันถูกไหม เออ แล้ว แล้ว แล้วที่เป็นมาม่าล้วนๆอ่ะ ก็อาจจะเป็นสามวัน สี่วันต่ออาทิตย์ ก็ต้องมาพูดอะไรที่โกหกตอแหลไปเรื่อยๆอ่ะ enabler อะ ก็พูดแบบ เนี่ย เพราะว่าเธอกินมาม่าเมื่อสี่วันก่อนหรือเปล่า ยูต้องหยุดกินมาม่าได้แล้วนะ ครับ ก็คือในครัวเนี่ยแห้งโล้น ไม่มีอะไรให้กินสักอย่างเลย ทุกอย่างที่ทำเสร็จแล้ว ก็จะเอา ก็จะเอาเข้าห้องไปกินเองเลย นึกออกไหม ทีนี้ พอจุดเนี้ย ก็คือคุยไว้ก่อนเลยว่าดักทางไว้ก่อนเลย จริงๆไม่คิดนะว่าพฤติการเนี่ยจะกลับมาอีกรอบนึง คือมัน มันไม่ไหวแล้วไง ในฐานะเหยื่อมันไม่ไหวแล้วนะ กับไอ้สิ่งที่คนกลุ่มเนี้ยทำอ่ะ เออ คือไม่ทนแล้วอ่ะ คือทนมาทั้งชีวิตแล้วก็ แล้วก็หนักๆแบบประสาทมากๆเลยอะ สิ่งที่แบบ manipulate ใดๆอ่ะ ทุกจุดทุกวินาทีอ่ะ แล้วก็เลยคุยว่าเอองั้นก็ แล้วก็มันไปเกี่ยวลิงก์กับ พวกเรื่องเงินแน่ ก็คือว่า enabler ก็ ก็จะต้องถูกเบิกเงินเยอะขึ้น แล้วก็ได้รำลึกบุญคุณทั้งตลอดชาติว่าฉันเป็นคนปรุงอาหาร เป็นแม้จะเป็นเงินของ enabler ก็เถอะ เข้าใจไหม โอดก็จะอ้างได้ แล้วก็เกิดเงินขึ้นจริง ก็คือ พูดไปเหมือนจะ เหมือนจะรู้เรื่อง แล้วก็ทำหน้าแบบ เวลาพูดก็คือมองหัวจรดเท้าเลย ไม่ก็มองทำหน้าเหมือนแบบจบไปยังไอเวรอะไรเงี้ย แล้วก็พอ โอดกับโอด เรียกว่าโอดนะ โอดในสิทธิ์กลับมาก็ ก็วิ่งไปเลียไปต้อนรับออกอาการเหมือนแบบ เหมือนเคยเห็นในหนังใช่ไหม ในซีรีส์อะไรพวกเนี้ย ที่ ลูกน้องที่แบบเป็นพวกไม่ดี เป็นพวกแบบโกงกินอะ แล้วแบบเจอเจ้านายแล้วก็รีบแบบปัดไปปัดแขนเสื้อให้วิ่งไปเปิดประตูรถให้ อะไรอย่างนั้นอะ ทำอย่างนั้นเลย แล้วก็พอมาถึงปุ๊บก็ให้เงิน เอ่อ แล้วก็เดี๋ยวไว้เล่าให้ฟังเรื่องนึงเกี่ยวกับการเรียกไปคุย แล้วก็มีการเรียกไปคุยในเวลาถัดมา ซึ่ง สำหรับหัวข้อนี้จะพูดถึงเรื่องนี้ก่อนว่ามันกระทบยังไง ที่ในซิเล่นเกมมันจะต้องเล่นกันแบบนี้แหละ ดาก ดากจิตวิทยาที่คนเหล่านี้ทำ ตลอดทั้งชีวิตของคนเหล่านี้ สิ่งที่ทำก็คือ มาบอกว่า เนี่ย เราต้องรู้จักบุญคุณคนที่ปรุงอาหารให้เรากินนะ แล้วก็แบบให้เงินเขาเพิ่มไปเยอะๆเลย เพราะว่าเขาบอกว่าจะทำให้ทุกคนกินอีกนะ ให้ไปเป็นหมื่นเลยอะไรประมาณเนี้ย บวกลบนิดหน่อยนะ จำยอดไปๆไม่ได้ คือฮัลโหล คือให้มาทั้งชีวิตอะ ตั้งแต่แบบว่าท้อง ท้องกับชู้ปุ๊บก็คือ ได้ ได้เงินเดือนจากการ ทำให้ลูกติดอะ ยิงยาวมาจนถึง ถึงตอนเนี้ย ก็ไม่รู้เฉลี่ยเฉลี่ยสี่สิบปี นี่คืออาชีพของ narcissist แล้วก็ทำอยู่แค่ไม่กี่วันแรกๆอะ เออ ที่ ที่ทำอาหารที่แบบพอจะเหมือนมนุษย์กินได้ ทำเป็นบางวัน แล้วหลังจากนั้นก็แบบหนักขึ้นเรื่อยๆ หนักขึ้นเรื่อยๆ ก็จนแบบไม่มีอะไรเลย แต่ว่าอย่างที่อธิบายไปตอนต้นคลิปนั่นแหละ คุณนึกออกไหม เนี่ยคือการ manage ของคนที่แบบเป็น enabler อะ จะเป็นแบบนี้ คือนี่คือสิ่งที่ target ที่ narcissist เลือกที่จะให้แบบ enabler ที่ ที่ว่าสุดท้ายแล้วจะกลายเป็น narcissist หรือว่าไม่ต่างก็เพราะแบบนี้ พอซึมซับที่เขาที่ เอ่อ มงคลสูตรเขาบอกข้อหนึ่งห้ามคบคนพาลพาลพาไปหาผิดมันก็หมายถึง narcissist ด้วยนั่นแหละ ข้อสองค่อยไปหาบัณฑิตคบใช่ไหม ให้เลือกคบคนพาลนี่แหละ คนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิต คนที่แบบหาเช้ากินค่ำไม่ใช่หาเช้ากินค่ำสิ คนที่ไม่มี life purpose อะ แล้วก็แบบ ก็แบบครั้งหนึ่งก็อยากมีลูกมีผัวแล้วก็จบๆ ก็จะได้เจอคนแบบนี้แหละในชีวิต คนที่แบบว่าเป็น predator คอยตามหาคนที่แบบ คอยตามหาคนที่สามารถที่จะแบบเกาะแดกได้แล้วก็หา take advantage ได้โดยที่มันนึกว่ามันสำคัญอะ เออ แบบหยอดไปนิดนึงประโยคนึงกูได้เงินเป็นแสนจากมึงละ แล้วก็ให้ narcissist รักคุมเงินทุกสิ่งทุกอย่างมาทั้งชีวิต และยินดีที่อยากจะเป็นทำตัวเป็นแบบ เป็นคนที่แบบไม่อยากจะพูดเรื่องเงินเลย ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน เงินเดือนออกกูก็ไปซื้อของแบรนด์เนมประโคมตัวกูแล้ว แล้วกูก็ขออนุญาต narcissist แล้วกูก็เอาไปให้มันให้หมด แล้วที่ที่เหลือใครเป็นตายไงก็ช่างแม่งมัน รวมถึงปู่ย่าตายายโคตรเหง้าสักราชทุกคนที่เสียชีวิตมีลูกมีหลานป่วยเข้าโรงพยาบาล กูไม่เอาทั้งนั้นอะ กูไม่ยอมสละเวลาไปทั้งนั้นอะ ตามคำสั่งของ overt narcissist เลย ต้องการอะไรก็บอก ทำให้เห็นว่ามึงไม่เอาญาติมึง กูก็ทำให้เห็นว่ากูก็ไม่เอาใครเหมือนมึงเลย เอาแต่มึงคนเดียว กูเป็นทาสมึงคนเดียวแบบเนี้ย คิดว่าน่าจะ relate ใครหลายๆคน ที่ ที่เห็นพี่ป้าน้าอาใครก็ตาม หรือไปอยู่หอไปทำงานที่อื่นไกลบ้าน ไปได้เจอสถานการณ์แปลกๆเหล่านี้กับตัวเอง แล้วตัวเองถูกเลือกเป็นแกะดำเป็นเหยื่อ นึกออกไหม อืม นี่แหละ จะบอกว่าคนที่อยู่กับคนที่แบบ ไม่มี wisdom ไม่คิดจะพัฒนาตัวเอง แล้วก็เป็นโลกของตัวเองอะ มันยากมาก เพราะว่าสิ่งที่คนเหล่านี้เป็นอะ มันคือฟังก์ชันที่แบบทำงานรันไปเป็นแพทเทิร์นแบบเนี้ย แล้วกฎหมายก็ครอบคลุมคนเหล่านี้ ให้มาโจมตี ให้มาทำร้าย ให้มาเอาสมบัติลูก ให้มาอะไรเงี้ยได้ เหมือนแม่ของคาร่า วงคาร่านักร้องอะ ไปเสิร์ชอ่านดู มันก็เลยทำให้แบบ มันก็เลยทำให้เกิดแต่เรื่องหนังม้วนเดิมๆนิยาย เดิมๆโศกนาฏกรรมเดิมๆใน pattern หัวข้อพวกเนี้ย ที่เหยื่ออยู่ในบ้านแล้วแบบ โดนทารุณกรรม อันนี้แค่พูดเรื่องอาหารการกินนู่นนั่น เนี่ย นั่นแหละคือแบบ live to live to tell ก็คือบางคนที่เขายังไม่ได้รอดอ่ะเขาก็ตายไปเลย พิการขาดสารอาหารเกิดอะไรขึ้น ก็คงจะทนมานานแล้ว ไม่ว่าจะมีโควิดหรือไม่โควิด ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ หัวงอกหัวดำ เด็กน้อย ทุกคน เขา เขาก็เสียชีวิตไปไม่รู้เท่าไหร่ เป็นอัตราชีวประวัติของ Predator พวกเนี้ย ว่าแบบหนึ่งกูเคยฆ่าใครทางอ้อมไปบ้าง แล้วกูก็ได้ประกันอีกว่ามันตายในบ้าน เพราะว่าแบบแล้วก็ไปอ้างว่ามันไดเอทอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ มันก็ฆาตกรรมเยอะแยะมากมายแต่ละคำข้ออ้าง แล้วก็ สุดท้ายอ่ะ คนที่รอดอ่ะ ก็ไม่อยากจะออกมาเล่า เพราะว่าแบบ รอดแล้วอาจจะแบบอาจจะไปอยู่กับมูลนิธิหรือว่ามี ครอบครัวใหม่ไปแล้ว แล้วเขาเยียวยาจิตใจก็เลยดีขึ้น หรือว่าเป็นคนที่เกิดมาที่มีลักษณะที่แบบ เออไม่ได้มี life purpose ที่ถูกระบุมาให้ให้มาสื่อสารให้มาช่วยคนไง ก็เลยอาจจะไม่ได้มาเล่าไง ก็ปล่อยให้มันผ่านไปเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต ยี่สิบ ปี สี่สิบ ปี ได้ได้พ้นออกมาวิ่งหนีออกมาตอน สี่สิบสอง ไปเป็น homeless ก็เลยรอดอย่างเงี้ยถ้าเป็นผู้ชายนะ อะไรก็ว่าไป ประมาณเนี้ยอันนี้แค่ทำในสิ่งที่แบบ ไม่ไม่มีใครทำอ่ะ คือมันเป็น life purpose หนึ่งของนาเมนแล้วก็ไม่ไม่มีใครทำไม่มีใครบอกกูมามาอะไรอย่างงี้เลย ถ้านาเมนเคยรู้เรื่องเล่าจริงๆพวกนี้บ้าง สักหน่อยนึงสักครั้งหนึ่ง จะไม่เป็นแบบนี้เลยเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น จะไม่มีเลย จะรอดรอดพ้นแข็งแรงกว่านี้ได้เยอะมาก ช่วยคน
อ่าลืมพูดหัวข้อ point หลักที่จะพูดก็คือ ในการถามแบบในการแบบพูดแบบโกหกเรื่องว่าเอ้ยแบบไม่เหม็นเฮ้ย blame เฮ้ยแคมเปญแคมเปญอะ ความจริงคือคุณลองคิดดูดิว่า พอตอบพอพอแบบเหยื่อตอบว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงอะมีแบบแต่แค่มาม่ากินมาม่าทั้งวันเลยสองสามรอบมาม่าเปล่าๆอะ แล้วก็มีขวดน้ำอยู่สองขวดเท่านั้นเองแทนที่จะฉุกใจว่าเฮ้ยเขากินมาม่าอย่างที่บอกว่าคำว่า empathy อ่ะมันไม่มีมันก็คือแบบแค่แค่แค่อุปนิสัยเดียวของ narcissist ที่ไม่มีคือ empathy เนี่ยแค่นั้นก็ lack of empathy เนี่ย ก็ไม่ควรก็ควรที่จะแยก แยกส่วนสัดส่วนก่อนที่จะเริ่มต้น create สังคมที่มีบุคคลสองคนขึ้นไปบนโลกเนี่ย แล้วก็ใช้กฎหมายใช้นู่นใช้นี่ใช้ชีวิตร่วมกันอะ มันควรจะแยกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะ เออคือตอนนี้ต้องพูดตอนต้นแต่นี้มาพูดตอนท้ายกันแล้วกันเนาะ ก็คือแบบแทนที่จะฉุกใจว่าแบบเฮ้ยเขากินมาม่าทั้งวันเลยหรือแม้กระทั่ง เดินผ่านผ่านห้องกลางไปแบบมองซ้ายก็เห็นถังขยะครัวใช่ไหมถังใหญ่ๆก็จะแบบ แทนที่จะแบบว่าเฮ้ยทำไมมีแต่ซองมีแต่อ๋อแต่ว่าก็จงใจอยู่แล้วไง เออถ้ามาดูก็จะพอรู้ว่า narcissist เป็นยังไงไหมหา supply ก็ตั้งใจให้ให้มีไลฟ์สไตล์แบบนี้ให้ให้อยู่กับความเป็นความตายแบบนี้ แล้วการที่กูจะเห็นแต่ถุงมาม่าซึ่งกูก็รู้ว่ามีแต่มึงคนเดียวเท่านั้นที่ต้องกิน รสเดิมๆมันก็มันมึงอยู่แล้วก็กูอยากให้ชีวิตมึงเป็นแบบนี้แล้วก็แย่กว่านี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามึงจะตาย แล้วกูได้ประกันแบบเนี้ย เออประกันจากการตายเนี่ยมันก็ถูกแล้วนี่ถูกไหมมันก็เลยรู้สึกละลื่นหูเวลาที่ฟังว่าแบบ คือตอนที่พูดอะก็ไม่ได้คิดนะตอนที่พูดว่าแบบก็พูดแค่พูดตามความจริงสวนไปว่าเฮ้ย ก็คือไม่ได้สวนคือก็ตอบไปก็รอให้ให้นาร์คพูดจบก่อนว่าแบบเอ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงอะก็ในเมื่อมีอย่างที่บอกไปอะมีแค่นี้แค่นี้มันจะเป็นเหมือนที่อยู่พูดได้ไง แต่ก็กลายเป็นว่ามาเพิ่งมาคิดตอนหลัง นี่ก็มาคิดตอนหลังว่าแบบคิดตอนทำคลิปแรกเสร็จอะ ว่าแบบเออแล้ว อืมมนุษย์ปกติมันก็ต้องนึกอยู่แล้วไหมว่า ทำไมตนเองกินดีอยู่หรูภัตตาคารทุกรายละเอียดติดแอร์ห้องตัวเอง อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ว่าคนที่เราเลือกเป็นเหยื่อเราทำกับเขายิ่งกว่าหมา คือแบบให้อยู่ในห้องเก็บของ อุณหภูมิสี่สิบสององศาไล่ไปอยู่แล้วก็แบบมีพัดลมให้ตัวเดียว แล้วคือ แล้วคือห้องเนี้ยห้องเนี้ยนะเป็นห้องที่ไม่เคยมีใครอยู่เลยตั้งแต่สร้างบ้านนี้มาอายุบ้านนี้ประมาณสามสิบกว่าปี ก็คือจะเป็นห้องที่แบบ เอ่อ แต่ก่อนเคยมี narcissist อยู่แต่ว่าอยู่แค่เข้ามาตอนสามสี่ห้าทุ่มเพื่อนอนอย่างเดียว ซึ่งก็คือแบบอากาศเย็นแล้วอะไรแล้วแล้วก็ออกไปอยู่ห้องกลางอะเพื่อที่จะตากแอร์ทั้งวันเปิดทีวีกินอยู่ตรงนั้นเหมือนเป็นห้องนอนส่วนตัวตัวเองเลย แล้วก็คอยดูคนที่ออกมาเป็นห้องตรงกลางดูว่าใครไปไหนทำอะไรเวลาไหนทำอะไรคิดอะไรพูดอะไรเก็บทุกรายละเอียดแต่ส่วนของตัวเองก็คือปิดปิดมิดทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวเองนะ แค่นั้นเองนั่นคือที่ผ่านมาแล้วก็ตอนที่เอ่อ narcissist hovering เอ้ย narcissist แยกย้ายหายไปสิบปีเนี่ย อันนี้ก็เป็นห้องเก็บของมาสิบปีแล้วอะ ที่แบบของในห้องก็คือกรอบหมดอะ คือแบบ ผ้าเพื่ออะไรที่เคยเป็นที่เคยเก็บของเป็นห้องเก็บของหลายๆอย่าง คือเสื่อมสภาพไปเยอะมากๆเพราะว่าห้องมันร้อนมากๆทั้งอบทั้งแดดเข้าทุกทาง เพราะว่าทั้งกำแพงมันจะเป็นกระจกทั้งกำแพงสองด้านไง เออแล้วก็ไม่มี มีก็เหมือนไม่มีไอ้ที่บังบังอะไรพวกเนี้ย ทีเนี้ยคุณมาคิดดูดิเห็นหลายๆคนไม่ค่อยเข้าใจหรือไม่ก็ เข้าใจไปเล่นประเด็นว่าแบบมันเป็นเรื่องของความ toxic เฉยๆไม่มีอะไรหรือว่าเล่นประเด็นที่แบบ สถานะของการที่แบบเล่นการ์ดเบอร์ใหญ่กว่าแบบก็เอาอาชีพเอาการงานเอาอายุมาเทียบเอาแบบ เอ่อสถานะพ่อแม่สถานะครูอะไรมาเทียบเพื่อให้เรื่องมันเบาเพื่อให้บิดเบือนว่านั่นคือความรักนั่นคืออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น คืออะไรก็ตามที่เด็กเกิดมาแล้วแบบ เกิดมารู้เรื่อง สามสี่ ขวบแล้ว แล้วไม่มีสิ่งเหล่านั้นอยู่ในใจมันก็คือไม่ใช่สัจธรรมไม่ใช่ความจริงนะนะ เพราะแบบเราจะต้องไหว้คนนี้แล้วคนนี้จะต้องไม่ไหว้เรากลับเงี้ย หรือว่าเราจะเออเราจะตบตีเขาไม่ได้แต่เขาตบตีเราได้เพราะเป็นพ่อแม่เนี่ย อันนี้คือมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมนุษย์ที่ทำกันมาร้อยปีพันปีแบบ ไม่แก้ไขปรับปรุงอะไรที่มันแบบเป็นปัญหาแบบ ไปหนักให้เหยื่อต้องโดนตีนจากสังคมต่ออีกหลายดอก ดอกแรกคือโดนโดยตรง ดอกที่สองคือโดนจากสังคม ดอกที่สามคือโดน smear campaign ดอกที่สี่คือโดนจากสังคมทวีคูณ ดอกที่ห้าคือ blah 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 พูดคุยกับใครก็อ้าปากพูดกับใครก็ไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่ามีกรอบไว้ว่ามึงจะต้องพูดอย่างนี้ต้องคิดแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้ ทีนี้แบบคิดดูดิว่าความ lack of empathy อะ ที่แบบว่าก็ไม่สะดุ้งอะไรเลยกับ คือทำหน้าทำตาเหมือนย่าตายที่เล่าให้ฟังใน อี พี แรกอะ แล้วก็เหมือนแบบ เฮ้ยเป็นเรื่องใหญ่มากนะการที่กูมโนไปเองว่า กูเหม็นตรงนี้ แต่ว่า ในขณะเดียวกันคนที่เขากินมาม่าหลายๆครั้งแล้วก็มาม่าเปล่าๆไม่มีอะไรให้ใส่เลยน้ำก็ไม่มีกิน แล้วก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดเป็นปีๆปีๆเนี่ยกลับเขาพูดสวนมาด้วยเสียงธรรมดาเนี่ยกลับไม่รู้สึกได้เลยว่าทำไมกูต้องทำอย่างนั้น เมื่อกูร่ำรวยมหาศาลกันอยู่กันแบบ อยู่กันอีกโลกนึงเลยกินดีอยู่ดีแบบ ทั้งสุขภาพหาหมอทุกอย่างทุกทุกรายละเอียดคือจะ full option หมดทำไมเราต้องทำกับคนคนนึงอย่างนี้ด้วยอ่ะทั้งที่เราให้เขามาเกิดทั้งที่เราแบบ เออแบบ ครั้งหนึ่งคือเรามีความสุขทางการปฏิสนธิ เอออาจจะกี่นาทีกี่วิก็ตามอ่ะแล้วแบบเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรที่ที่จะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ เราก็ไม่ดูแลไม่สนใจอะไรจนเขาเกิดมาก่อนกำหนดเราก็ไม่ให้กินนม เอ่อ จากแม่อย่างเงี้ยไม่ให้ ไม่ให้นู่นนี่นั่นจนเขาเราก็ให้โรคประจำตัวเขามาอีกแล้วยังทำอย่างนี้กับชีวิตเขาอีก ชอบอยู่ช่องหนึ่งที่เขาเคยพูดอยู่คำหนึ่งอะนะเขาพูดคำว่าเออคนนั้นคนนั้นเสียชีวิตไปแล้วเด็กคนนั้นที่โดนประมาณนี้แหละเด็กผู้หญิงคนนั้นอ่าแต่ว่าก็โตเป็นวัยรุ่นหน่อยพูดคำว่าถ้าเกิดว่า อยู่ไม่มีอะไรจะให้เขาอะหรือทำให้ทำให้ดีขึ้นไม่ได้อะ ในการได้รู้จักใครในชีวิตเนี่ยนะ แต่นั้นหมายหมายถึงแม่ค่ะไอ้มีส่วนเป็นการฆาตกรนะ เออก็จริงๆก็ไม่ได้ต่างอะไรกันหรอกแต่ว่าพูดให้ฟังว่า คนช่องนั้นเขาพูดอยู่อะเคยพูดอยู่ก็คือคิดเหมือนกันนั่นแหละแต่เขาก็ดีใจที่มีอีกคนนึงพูดว่า เออในเมื่อทำให้ชีวิตคนในเมื่อได้มารู้จักกันมันดีขึ้นไม่ได้หรือว่ามันไม่ได้เท่าเดิมเท่าทุนอะไรเงี้ย เออแล้วยังจะทำร้ายเขาอีกอะชอบคำเนี้ย แล้วมึงยังจะคิดไม่ดีแล้วก็ action มันพฤติกรรมที่จะทำร้ายเขาไปอีกอะเข้าใจไหม คือมีอะไรจะให้เป็นล้านเป็นแสนไม่ให้ให้แต่ตัวเอง แล้วก็ขโมยของเขาไปอีก ขโมยชีวิตขโมยเงินขโมยอนาคตเขาไป ทุกการวางหมากสายดักจิตวิทยาแล้วยังจะทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจทำร้ายทุกวินาทีที่มีโอกาสมีหนทางทุกอย่างเอามาเป็นอาวุธเป็นเครื่องมือ และทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครเป็นคนทั้งนั้นแม้กระทั่งฝูงตัวเอง enabler ก็มองว่าเป็นวัตถุที่แบบ ก็หัวอ่อนกว่าก็เป็นทาสไป แต่เดี๋ยวถ้ามีเศษอะไรเดี๋ยวแบ่งให้ คือไม่ฉุกคิดอะไรเลยแล้วแบบ ผลต่างๆทางร่างกายนู่นนั่น ไม่ ตายก็ตายไปดิ เออ กิน กินมาม่าทุกวันแล้วไง ก็ไม่ใช่ชีวิตกู กูไม่เคยต้องกินอะ แบบนั้นอะ นี่แหละที่จะพูดเลย จริงๆที่จะมาสรุปให้ แล้วเมื่อกี้ลืม มันก็ต้องอธิบายเรื่องห้องให้ฟังเมื่อกี้ เพราะว่า เชื่อว่ามีใครหลายๆคนนะ ที่แบบย้ายที่อยู่อย่างที่บอกไปอะ ย้ายที่อยู่หรือว่าเคยได้เจอที่ทำงานที่แบบใดๆก็ตามที่เหตุการณ์ relate คุณอะ อืม แล้วก็มีล่าสุดเมื่อวานนี้กลับมาเนเบอร์ ก็มีอาการแบบไม่มองหน้าตึงเหมือนแบบมันจะทำร้ายร่างกายขึ้นมาแบบตั้งเกิดจากการไทเกอร์กออะไรสักอย่างที่แบบตลอดเวลาตลอดมาเป็นอย่างเงี้ย คือเพราะว่าตอนอย่างที่เล่าไปในคลิปตอนก่อนในที่แบบมาเคาะปัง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 ดังๆอ่ะ เพื่อแบบให้มันเข้ามาในทั้งที่ได้ยินอยู่ว่าอัดเพลงอยู่เงี้ย นานๆอัดทีอย่างเงี้ยคือก็เกิดต่อมอิจฉาริษยาขึ้นมานู่นนี่นั่น แล้วก็แสดงอาการที่สุดจะทนขึ้นมาเหมือนแบบว่า คือคนที่เป็นเหยื่อคือต้องห้ามทำอะไรเลยที่ดูเหมือนมีชีวิตมีอะไรเงี้ยต้องทำเหมือนแบบว่า รอวันตายแล้วก็ทำหน้าเหมือนจะตายตลอดเวลาเท่านั้นจริงๆถึงจะแบบพอใจอะแล้วจะเล่าให้ฟังว่ารอบก่อนก็เป็นแบบนี้ตอนที่ลงในช่อง แอล ดอท เอ็น เอ ที เรื่องเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับ narcissist อะ คือมันจะมีเอ่อช่วงที่ทำประมาณช่วงคลิปอาหารเกี่ยวกับอาหารแล้วก็อธิบายเรื่อง narcissist แล้วก็จะมีที่ทำเกี่ยวกับ เอ่อที่ว่า Shopee ส่งถุงเปล่ามารัวๆสี่ถุงอะประมาณเนี้ยแล้วในหลังแล้วหลังจากนั้นอะมันจะมีอีกนิดนึงที่แบบ Shopee ส่งหลายชิ้นที่ที่จ่ายเงินเองเอาไปใช้เองแล้วก็โทรมาบอกว่ากดกดรับให้หน่อยดิจะได้ไปปิดงานอะไรเงี้ยคืออันนั้นเดี๋ยวค่อยทำคลิป Shopee แยกนะแล้วสิ่งที่ Enable ทำก็คือเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้เลย ก็คืออยู่ดีก็พูดขึ้นมาแบบหนึ่งเลยนะคือพูดว่าห้ามแจ้งความอะไรประมาณนี้แหละประมาณประมาณทำนองเนี้ยคือแบบกลัวว่าแบบจะปลอดภัยกลัวว่าแบบจะได้ออกไปใช้ชีวิตกลัวว่าแบบจะได้ออกไปแบบโดนลมโดนแดดโดนเอ่อได้เห็นคนได้มีคนพูดด้วยได้มีคุณค่าขึ้นมาได้ปลอดภัยขึ้นมาถึงแล้วก็กันทุกอย่างทุกแบบตรงไหนที่จะตัดตัดออกไปได้ให้แบบมึงไม่ต้องหายใจได้ตายตายไปเลยก็ทำแล้วสิ่งที่พูดก็คือสวนกลับมาที่จะพูดว่าเออไหนดูซิหลักฐานเป็นยังไงแล้วเขาโกงเรายังไงอะไรบ้างไม่ไม่เคยเสียเวลาพูดคุยกับใครถ้าถ้าไม่ได้เงินถึงได้เงินจากกูไปทั้งหมดแล้วทั้งชีวิตกูแล้วเนี่ยก็ยังไม่คิดจะเสียเวลาคุยด้วยลดตัวมาคุยด้วยว่าหลงตัวเองเงี้ยตัวเองยิ่งใหญ่มากสิ่งที่ทำก็คือพูดสวนมาว่าเออใครที่เคยมีประสบการณ์ในสิ่งก็จะรู้นะประมาณนั้นแหละก็สวนมานอกจากที่ประมาณว่าห้ามแจ้งความแล้วเนี่ยก็ยังจะพูดอีกนะยังกล้าพูดอีกนะคุณคิดดูดิว่าแบบ คนที่เป็นคนปกติอะที่อายุเท่าไหร่เพศใดทำอาชีพการงานใดอะที่มี empathy ปกติใครก็จะกล้าพูดอะ แบบอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ที่บอกว่าไม่ช่วยไม่ทำให้ชีวิตคนคนนึงดีขึ้นหรือหรือปกติเท่าเดิมแล้วเนี่ยยังจะทำร้ายเขาอีกอะ คือทำร้ายจิตใจทำร้ายร่างกายทำร้ายแบบให้เขารู้สึกแย่ที่สุดที่ชีวิตคนคนนึงที่ว่าที่ชีวิตเราคนเหล่านี้จะทำได้ก็คือพูดว่า เนี่ย มีปัญหาไปทั่วแล้วสินะ แบบเรื่องโดนขู่ฆ่า เอ้ยคืออะไรก็ได้ที่คิดว่ามันน่าจะจี้จุดแบบว่าที่แบบอ๋อมึงจัดการเรื่องทุกอย่างคนเดียวอะไรเงี้ยแทนที่จะภูมิใจนะไม่ไม่ต้องขยี้ต้องแบบเหมือนล้อเลียนอะ แล้วก็ แล้วก็คิดว่าไม่รู้เหรอว่าแบบทำอะไรอะ เรื่องเรื่องแบบ เรื่องแบบอะไรไม่ต้องเอาไปพูดเลยนะ ไม่ต้องพูดอะไรเลยนะอะไรแล้วแล้วก็ถามว่า แล้วมันก็เลยถามว่าพูดพูดอะไรเหรอ ก็อยู่ไม่ให้ไม่ไม่ไม่ให้ติดต่อญาติไม่พูดกับใครเลยแล้วอยู่ก็ไม่เคยเสียเวลามาคุยด้วยกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วแล้วจะให้แล้วจะเอาเอามาจากไหนว่าไปพูดพูดอะไรงง คือคือไลน์คือเฟซคือนู่นนี่นั่นคือไม่เคยเกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะคือคนเหล่านี้ตัดขาดออกไปแล้วว่ามึงคือแกะดำมาตลอดทั้งชีวิตอยู่แล้ว แล้วคืออยู่ดีพูดเหมือนแบบว่าอืมอย่าคิดว่าฉันไม่รู้เลยนะอะไรเงี้ยพูดแบบ แบบเฮ้ยกูมาระดับนี้แล้วแบบพระเจ้าคอยรายงานกูทุกเรื่องเลยคือแบบเฮ้ยก็เลยกลับมาคิดทีหลังว่ามันหมายความว่ายังไงนึกออกไหม แล้วก็พูดว่าแล้วยังพูดอีกนะว่าแบบ กับ Shopee ก็ไปเป็นฝ่ายที่แบบทำร้ายเขา ไปแบบมีปัญหากับเขาแล้ว แล้วเราก็แบบเอออยู่เฉยๆไปเถอะ เงี้ย ทั้งที่ก็รู้ life purpose เราคืออะไรเคยไปดูดวงแล้วถี่มากทุกที่ทุกเวลารู้อยู่แล้วว่า
นี่รู้อยู่แล้วว่า เกิดเกิดมาเพื่ออะไร คือดูดวงตั้งแต่เด็กว่าเออเด็กคนที่หนึ่งเด็กคนที่สองเนี่ยเกิดมาเพื่อทำอะไรโลกนี้ life purpose คืออะไรเกิดมาจะแบบรวยจนป่วยเจ็บเกิดมาเพื่อทำอะไรอาชีพประมาณไหนอะไรประมาณนี้เนี่ยเอามาที่ไปที่ดังๆมาหมดอะเพื่อให้รู้ pattern เลยตั้งแต่เริ่มคือโดนพาแบบมาตลอดก็รู้อยู่แล้วแต่ก็ยังมาแบบมาทำขัดขวางทุกอย่างเงี้ย